ถึงฤดูของดอกสโนหินแล้วนะครับผมสโนผีนะครับ เกสรออกสีส้มอย่างที่ผมบอกนะครับผมนี่ครับผมดอกทั้งป่าเลยนะฮะ ให้ทั้งน้ำหวานนะครับผมแล้วก็ละอองเกสรซึ่งเป็นสีส้มออกแดงนะครับ อร่อยมากครับผม และน้ำก็ อร่อยอีกเหมือนกันนะครับผม แต่ไม่เจอผึ้งหลวงเลยนะครับ เห็นแต่มิ้มกินนะครับผม ดอกพันนี้กินถึงเย็นเลยนะครับผมคือกินได้ตลอดทั้งวันนะฮะ เริ่มตั้งแต่สายๆนี่แหละครับผม ขึ้นเยอะมากนะครับ มิ้มเต็มเลยครับแต่ผึ้งหลวงไม่เจอนะฮะ หรืออาจจะไม่ออกก็ได้นะครับผมอาจจะออกไปบ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยครับผมทำความสะอาดเต็มเลยครับผม ทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็มีน้องๆบอกพานดูมิมดูยังไง ไม่ได้มาดูตัวมิมนะครับผม พอเราเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยบางทีเราไปหาผึ้งเนี่ยเราฟุกเจอนะครับที่ผมเจอนะครับ แต่เราไม่มานั่งดูตัวนะครับผมเพราะว่ามันดูยากนะฮะตัวมันเล็ก หรือถ้ามันบินจริงๆเนี่ยมันจะบินเป็นสายเหมือนกันนะครับแต่นานๆจะเจอสักทีนึงที่มันบินนะครับ ส่วนมากก็จะเดินดูตามพุ่มตามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเกาะ ไปครับผมหาผึ้งกันต่อนะครับ ถ้าเจอตัวเดี๋ยว เราก็ได้เห็นกันนะครับผม อยากจะได้เกสรนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอร่อยนะครับผม อ่าครับผมสวัสดีครับเดินดูผึ้งนะฮะมาเจอมิ้มรังนึงนะครับผม รู้สึกว่าจะแก่แล้วนะฮะรังใหญ่อยู่เดี๋ยวดูหัวน้ำนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับผมการหามิ้มผมไม่ได้หาเป็นจิจะลักษณะนะครับ ก็คือว่าเดินดูผึ้งแล้วก็มองไปเห็นเราถึง ตีกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผม อยู่นู่นนะฮะ เอาควันนำไปก่อนนะฮะ แล้วก็เป่าใส่ครับผม นี่ครับผมใส่ควันแล้วนะฮะ หัวน้ำ อืมหัวน้ำพอมีอยู่นะครับผม ส่วนรังก็เกาะนานแล้วนะครับ แก่นะครับผม ไปครับผมปล่อยมันดีกว่านะครับ เดินดูผึ้งก่อนนะครับผมถ้าหัวน้ำอูมใหญ่ ก็ตัดนะครับผม